อืมถ่ายวิดีโอ
มากันเต็มเลย
ไอเดียมากันเต็มเลยเดีย ให้ทับทิมจับด้วย
โอ้ยสิงโตหลุดไปได้ไงเนี่ยไปเข้า นี่แมม ไปเข้าก่อน เร็ว
นั่นน่ะตัวน้อย มาตรงนี้นะลูกมา
ทีมให้อ่ะ ทีม
นี่นี่ให้พี่จับ ให้พี่จับ
เนี่ยลูก
นี่เอานมตัวเล็กมา
นะ
นมอยู่บน
ทับทิมคลานกับย่าไหมลูก
เอานมป้อนนม เอามาย่าเดี๋ยวถือให้
ไม่เป็นไร
สวยดีถือย่านั่นแหละสวยดีเดีย
นี่นี่ทิมดูแม่ให้นม
ไม่กินนมโตแล้ว
จับป้อนต้องป้อน
เนี่ยแล้วพิมพ์ให้ ไม่กินโตแล้ว
เอาตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่
ให้ตัวเล็กๆบ้าง
เอออ่ะเออ
มอมแมมมากเลยลูก ไอ้ ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดไม่ปล่อยเลย
พี่เดียวไหม
ยกขึ้นสูงๆยกยากขึ้นสูงๆ